จังหวัดเชียงราย งานบวงสรวงศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงราย เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ที่ลานหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนางสุภาเพ็ญสิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดงานบวงสรวงศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีนายอุดมปกป้องวรกุล นายอำเภอแม่สวย นายหัวหน้าส่วนราชการนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวอำเภอแม่สวย และช่างฟ้อนกว่า สามร้อย คนร่วมฟ้อนต้อนรับและเข้าร่วมพิธีเปิด
งานก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่บริเวณลานหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาในท้องถิ่น และสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมของดีอำเภอแม่สวยให้คงอยู่ตลอดไป
ในงานก็มีกิจกรรมบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา การชนไก่ การจัดแสดงนิทรรศการของดีแต่ละตำบล การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลผลิตทางการเกษตร การประกวดธิดาแม่สวย การประกวดร้องเพลง และความบันเทิงอีกมากมายนะครับ ก็จัดว่าเป็นงานที่มีสีสันที่สุดของอำเภอ แม่สวยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นอีกงานใหญ่ประจำปีเลย
ใช่ค่ะ
ที่หลายคนก็รอคอย แล้วก็
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้ สองสาม ปีที่ผ่านมาอาจจะต้องงดไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ ใช่
สิบเก้า ด้วย
ปีนี้ก็